เรื่องทำคะแนนเจ็คกี้หอบดอกไม้ช่อโตฝากเกรทมอบให้เม่กุ้ง ก่อนหน้านี้คุณเม่กุ้งคุณแม่ของพระเอกเกรท วรินทรได้ออกมาประกาศตามหาลูกสะใภ้ให้ลูกชายคนโตของบ้าน งานนี้นักแสดงสาวเจ็คกี้ได้ส่งสารถึงเม่กุ้งเป็นคลิปวิดีโอแนะนำตัวสั้นๆว่า ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามเจ็ดห้า ชื่อว่าเจ็คกี้ แชคลิน มิ้นท์สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบห้าจุดห้า มีชีวิตมาแล้ว ยี่สิบแปด ปีค่ะ ปกติเป็นคนชอบขายของมากๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรก็คือขายได้หมดเลยค่ะ ถนัดในเรื่องการขายอย่างยิ่ง แล้วปกติก็เป็นคนชอบใส่ทองอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลยวอนแม่พิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณคุณค่าเม่กุ้ง ล่าสุดเจ็คกี้ได้เร่งทำคะแนนอีกด้วยการหอบดอกไม้ช่อโตฝากหนุ่มเกรทไปให้เม่กุ้ง บอกว่าเป็นใต้โต๊ะ ขอเข้ารอบห้าคนสุดท้ายที่ยังสมัครเป็นลูกสะใภ้เม่กุ้ง ซึ่งทางด้านคลิปเกรทนั้นก็ยังบอกแจ็คกี้ด้วยว่า Happy Valentine ด้านแจ็คกี้เองก็ขอบคุณพร้อมกับส่งยิ้มหวาน